ราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับเหรียญของปีพศนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันที่ราคาสูงมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา 5 บาทแบบบางนะครับ นี่คือเหรียญ 5 บาท รุ่นใหม่ ที่มีสภาพที่ถือได้ว่าสมบูรณ์และสวยงาม ราคาการประเมินไม่ธรรมดานะครับ ก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่า วันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็มาพร้อมกับเหรียญชนิดราคา 5 บาททั้ง สาม ปีพศนะครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรก็ฝากให้พี่น้องลุงป้าน้าอาติดตามรับชมกันในคลิปคลิปนี้นะครับสามปีพศเหรียญชนิดราคา 5 บาทที่หลายๆคนมีการเก็บสะสมและก็หลายๆคนก็ยัง ต้องการในข้อมูลต่างๆนะครับวันนี้กษาปณ์เมืองสยามจะนำเอามาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอา เหรียญ 5 บาท ที่เป็นเหรียญคิวโปนิเกิล สอดไส้ทองแดงนะครับด้านหน้านั้นเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์เฉียงทางเบื้องขวา ทรงเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ทรงฉลองพระองค์คลุย บริเวณขอบเหรียญวงในมีลักษณะเป็นรูปเก้าเหลี่ยมนะครับเหรียญของรัชกาลที่เก้าจะเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยม นะครับจะแตกต่างกับเหรียญของรัชกาลที่สิบซึ่งเหรียญรัชกาลที่สิบนั้นจะเป็นสิบเหลี่ยมนะครับพี่น้อง ภายในวงขอบเหรียญ ระบุ ภูมิพลอดุลยเดชและอีกด้านหนึ่งระบุรัชกาลที่เก้า ซึ่ง เนื้อของเหรียญนะครับลวดลายและเนื้อของเหรียญแต่ละปีพศนั้นจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งเหรียญปีพศนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ อ่าตัวนี้จะค่อนข้างที่จะ หยาบสักหน่อยหนึ่งนะครับเนื้อของเขาจะหยาบสักหน่อยหนึ่งจะแตกต่างจากปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ห้าสิบเอ็ด นะครับจะมีความแตกต่างกันเนื้อของเขานะครับ จะออกคล้ายๆกับหยาบๆดำๆนะครับ อ่าตัวนี้ส่วนวงขอบนะครับวงขอบจะเป็นเฟืองหยาบโดยรอบนะครับวงขอบของเหรียญ 5 บาทนะครับ จะมีความบางแตกต่างจากเหรียญ รุ่นเก่าๆนะครับรุ่นเก่านั้นจะหนามากนะครับ ด้านหลังนี้ ความสวยสดงดงามของพระอุโบสถนะครับ ก็ถือได้ว่ามีความสวยงามในระดับหนึ่ง นะครับ จะแตกต่างจากเหรียญ ห้า บาทแบบเก่านะครับ แบบเก่านั้นความโดดเด่นความชัดเจนนั้นจะมีความชัดเจนกว่าเหรียญรุ่นใหม่นี้นะครับ อาจจะมีความชัดเจนกว่า ไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรต่างๆนะครับ ตัวอักษรต่างๆ ลวดลายของพระอุโบสถ นะครับ เนื่องจากว่าแม่แบบแม่พิมพ์ของเขานั้นจะมีความตื้นความลึกที่แตกต่างกันนะครับ เหรียญที่หนา แบบของเขาก็จะลึกนะครับ เวลาปั๊มออกมาก็จะมีความชัดเจนและความนูนของลวดลายต่างๆที่แตกต่างกันนะครับ เหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ปี ห้าสาม นั้นถือได้ว่าเป็นเหรียญติดท็อปอันดับสองของ เหรียญ ห้า บาทแบบบาง นะครับ ติดท็อปอันดับสองนะครับ ยอดการผลิตของเขาผลิตออกมาทั้งสิ้น ยี่สิบล้านสี่แสนสามพัน เหรียญ นะครับ นั่นคือยอดการผลิตของเขา ส่วนราคา ยู เอ็น ซี เขาประเมินอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ถือได้ว่าสูงมากเลยทีเดียว นี่คือโฉมหน้าและลักษณะของเหรียญปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ ความโดดเด่นความสวยงามอยู่ที่ตัวอักษรนะครับ ตัวอักษรที่มีความเรียวเล็กนะครับ มีความเรียวเล็กชัดเจนสวยงามนะครับ ตัวอักษรนะครับ ส่วนพระอุโบสถนั้นก็ยังถือได้ว่ามีความสวยงามในระดับหนึ่งนะครับ จะแตกต่างจากเหรียญรุ่นเก่านะครับ อ่า เดี๋ยวการซื้อขายนะครับ การซื้อขายในตลาดนักสะสมเป็นอย่างไร เดี๋ยวจบสองเหรียญเรามาพูดคุยกันนะครับ และเหรียญนี้เช่นเดียวกัน นะครับ ถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับ เนื้อของเขานั้นจะละเอียดและก็เรียบเงานะครับ ตัวนี้นะครับ เรียบเงา อ่า เริ่มเงาขึ้นนะครับ ส่วนตัวอักษรนะครับ พี่น้องจะเล็กและก็ ชัดเจนนะครับ ในระดับหนึ่งนะครับ สมกับ ดีไซน์แล้วก็ลวดลายของเขานะครับ อ่า ตัวนี้ ถือได้ว่าสวยงามนะครับ ยังคงความสวยงามอยู่ ถึงแม้ว่าจะผ่านการใช้งานมาบ้างแล้วนะครับ อ่า ตัวนี้ วงขอบเช่นเดียวกัน ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังนั้น ยังคงความสวยงามและชัดเจนนะครับ อ่า ตัวนี้ เหรียญของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ปีห้าเจ็ดนั้นถือว่าผลิตออกมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับถือได้ว่าผลิตออกมาเยอะมากยอดการผลิตของเขาถึงสองร้อยสี่สิบเก้าล้านนะครับ ยอดการผลิต สองร้อยสี่สิบเก้าล้านสองแสนหนึ่งหมื่นเหรียญนะครับผลิตออกมาเยอะมากเลยทีเดียวนะครับสองร้อยกว่านะครับเมื่อเทียบกับประชากรไทยเราหกสิบหกล้านคนหกสิบเจ็ดล้านคนนะครับอ่าถือได้ว่าเยอะกัน นะครับเยอะมากเลย นี่คือเหรียญของปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับและอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งเหรียญของปีพศนี้นะครับเราจะเห็นได้ว่ามีความเงานะครับมีความเงาวาวเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งจะแตกต่างกัน นะครับแตกมีความแตกต่างกัน เหรียญตัวนี้นะครับที่ เป็นเหรียญที่ใหม่นะครับเป็นเหรียญที่ใหม่จะ มีความที่ ผิวของเขาจะหยาบมากนะครับหยาบมากของปีห้าสามนะครับหยาบมากแล้วก็นะครับ เหรียญสุดท้ายนะครับเหรียญสุดท้ายที่ถือได้ว่ามีความสวยงามและก็มีความน่าเก็บสะสมนะครับราคาไม่ต้องพูดถึงนะครับเหรียญของปีพศนี้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนกันที่ราคาสูงมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเหรียญชนิดราคา 5 บาทแบบบางนะครับ เป็นเหรียญที่ถือได้ว่าอนาคตข้างหน้านั้นมีความสดใสมีความสวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นเหรียญติดอันดับความหายาก พี่น้องมีก็ควรที่จะเก็บสะสมเอาไว้บ้างนะครับ ตัวนี้ อนาคตข้างหน้านะครับอนาคตข้างหน้า อาจจะ มีความต้องการ มากพอๆกันเลยกับเหรียญชนิดราคา 5 บาทแบบเก่านะครับของปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหกและปี สี่สิบ นะครับ ตัวนี้ปีพศที่ติดอันดับนะครับที่ติดอันดับ ท็อปสิบของเหรียญ 5 บาทนะครับตัวนี้ถือได้ว่ามากเลยทีเดียว นะครับนี่คือเหรียญทั้งสามปีพศนะครับของเหรียญชนิดราคา 5 บาทแบบบางนะครับพี่น้อง ถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับยังคงความสวยงามและสมบูรณ์ นะครับพี่น้องยังหาในสภาพที่สมบูรณ์ได้นะครับสำหรับเหรียญทั้งสามปีพศ ส่วนตัวนี้นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด และหลายช่องและหลายนักสะสมมีความต้องการนะครับ มีความต้องการในเหรียญปีพศนี้นะครับยอดการผลิตของเขาผลิตออกมาเพียงแค่ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพัน เหรียญ นะครับ หกล้านสองแสนสองหมื่นห้าพันเหรียญเมื่อเทียบกับคนไทยเรานะครับเมื่อเทียบกับประชากรไทยเรา ยังไม่รวมกับเพื่อนต่างชาติบ้านเราที่เข้ามาอยู่ในประเทศนะครับและก็ใช้เงินของประเทศไทยเรานะใช้สกุลเงินบาทนะครับ ที่จับจ่ายใช้สอยอยู่ในประเทศไม่ได้รวมนะครับ ก็ถือได้ว่าน้อยมากๆนะครับยอดการผลิตน้อยมากๆคนไทยหกสิบหกล้านคนหกสิบเจ็ดล้านคนนะครับอ่าแล้วก็รวมกับน้องนะครับรวมกับพี่น้องเพื่อนบ้านเราที่เข้ามาอยู่นะครับก็ถือได้ว่าเยอะมากๆนะครับอ่าและเทียบกับเหรียญยอดการผลิตของเหรียญถือได้ว่าไม่ได้เศษเสี้ยวเลยทีเดียวนะครับน่าเก็บสะสมนะครับพี่น้องอ่าไม่รู้ว่าจะยังมีจะยังมียอดการผลิตถึง หกแสน อยู่หรือเปล่าในประเทศไทยเรานะครับหรือว่าออกไปข้างนอกหมดแล้วนะครับ อ่าเหรียญ สวยๆงามๆนะครับเมื่อเทียบกับหลายๆรุ่นหลายๆปีพศนะครับสามปีพศนี้ก็ควรที่จะเก็บเอาไว้บ้างนะครับอ่าเก็บเอาไว้บ้างในลำดับนะครับลำดับความหายากของเหรียญชนิดราคา 5 บาทนะครับถ้าเป็นเหรียญ 5 บาทแบบใหม่ นะครับกษาปณ์เมืองสยามขอแนะนำสามปีพศ คือปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสองและปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบสามนะครับที่มีความน่าเก็บสะสมและติดอันดับท็อปต้นๆเลยทีเดียวนะครับ อ่าตัวนี้อนาคตข้างหน้า สวยงามแน่นอนนะครับท่านใดคิดจะเป็นนักสะสมอย่าลืมสามปีพศนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กษาปณ์เมืองสยามก็ฝากคลิปไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ